ครับผมวันนี้นะครับ
ไม่เอา ถ่ายถ่ายถ่าย
เป็นวันสวัสดีครับ วันนี้ครับเป็นวัน
พูดดังๆ
กิจกรรม สวัสดีครับ วันนี้ วันนี้เป็นวันกิจกรรมของโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำซับ
กิจกรรมนั่นคือสงกรานต์นะครับ ของวันสงกรานต์วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ ซึ่งเป็นวันที่พวกเรานั้น
อย่า
รอคอยมานาน
อย่าพูดมากกินเรามาเข้าเรื่องเรามาเข้าเรื่องดีกว่า
อย่าพูดมากนะครับเราจะมาเข้าเรื่องครับ ก็คือนี้จะเป็นคลิปของไอ้อารันอีกแล้วนะครับ
คือ คือเรื่องของเรื่องอ่ะคือโรงเรียนเนี่ยเขาออกกฎให้ทุกคนแต่งเสื้อลายดอกมาในวันนี้
ลายดอกในวันนี้อ้าวนี่นี่มันลายดวงอาทิตย์นี่ครับ
แต่ว่าไอ้กับผมเนี่ย อย่าส้นตีนฮะเวลามีน้อยฮะแม่งจะหมดพักแล้วปัญหาคือเนี่ยผมแต่งตัวสีดำมา
โอเค
ส้นตีนเถอะ
ต้นตีนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาเริ่มการสั่งสร้างให้อารันนะครับ มีชุดเสื้อลายดอกให้เหมือนกับชาวบ้าน
ตาตาถือสิ
ไปครับ
แพ้ครับแพ้ขอทางทีมงานช่วยหน่อยฮะ ผมเลิกต่อยกับสรวิทย์สักพักฮะ
นี่ครับ ตอนนี้ครับมีอยู่สองทีมนะครับ คือทีมพี่แพรกับทีมทอมมี่นะครับ เราสรรสร้างให้
แพ้ครับช่วยกูหน่อยฮะ
ความความอีดอกเหตุของอลันนะครับ โอเคครับ เสื้อลายดอกเริ่มเป็นรูปเป็นดอกขึ้นมาแล้วครับ
เอาติดต่อต่อไปติดต่อต่อไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยว
ดอกที่เราใช้นะครับ คือดอกลั่นทมครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้วคุณ
เป็น
ลีลา
ทมอย่างเดียวไม่ลั่นเลย
ลีลาวดีลีลาวดี
ลีลาวดีนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งตรงนี้อย่าเพิ่ง
ลีลาวดีสำหรับคนลาวๆนะครับ
เฮ้ย กูคนไทย
คนไทยมอญไม่ใช่เหรอครับ
ตรงนี้อย่าเพิ่ง
จะทำควยแล้วทอมมี่
ทำควยครับ อันนี้คือควยนะครับโดนแบนใน YouTube แน่ครับ
ติดดอกไปแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
ถ่ายทำไมครับ ที่ตอนไหว้ครูนี่ไม่ไปถ่าย
อ๋อ
เอาติดหลังเอา
อะไร
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรารายการเรา บุญรวยอินดัสทรี
กูทำเสื้อลายดอก กูทำเสื้อลายดอก
เสื้อลายดอกของอารันเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับวันนี้นะครับคลิปนี้อาจจะกวนตีนไปนิดนึงมึงมึงอย่าหนีฮะมึงอย่าหนีมึงอย่าหนีมึงอย่า